อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ โอ้ยขอโทษขออภัยนะทุกคนค่ะขวัญแบบ มีความเป็นหวัดนะ ทั้งฝนตกทั้งแดดออกทั้งแดดร้อนทั้งอากาศสารพัดอากาศในวันเดียวนะทุกคนแล้วดูจมูกคือแบบหายใจไม่ออกข้างนึงนะแต่ก็มีความพยายามมากที่จะมาทำวิดีโอนะคะนะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะขวัญจะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ รักนะคะผ่านมาในโซเชียลเนี่ยมันมีจริงหรือไม่จริงนะคะนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็ 50-50 นะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะทุกคนเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะถ้าเป็นขวัญขวัญก็จะอยู่ที่ 50-50 นะคะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะนะแต่พอได้เจอกับตัวแล้วอ๋อมันอย่างนี้นี่เองนะคะนะจริงๆแล้วเนี่ยรักผ่านโซเชียลหรือว่าจะเจอกันตัวต่อตัวหรือว่าจะเจอกันที่ไหนก็ตามแต่นะคะนะคือถ้าเราจะเป็นคู่กันนะทุกคนคือจะผ่านมาทางไหนก็ตามแต่มันก็เป็นคู่กันอยู่ดีนะคะนะถ้าเราเป็นคนดีเขาเป็นคนดีมันก็ต้องคู่กันอยู่ดีนะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราทั้งสองฝ่ายมีความชอบพอกันตกลงปรงใจว่าชอบกันอย่างเงี้ยคือยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตามมันก็ได้เป็นคู่กันนะคะทุกคนค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่านโซเชียลนะคะแต่ว่าคือถ้าผ่านโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสมันไม่ได้เห็นกับตาตัวเองมันไม่ได้เห็นแบบมุมกว้างใช่ไหมทุกคนเอาผ้าคลุมก็จะหลุดนะคะนะขอโทษขออภัยนะคะนะก็คือมันก็จะเห็นแค่ในโซเชียลอะทุกคน เห็นแค่แบบ เห็นแค่ภาพหรือว่าเห็นแค่วิดีโอบางส่วนที่เขาไม่ได้แบบเปิดเผยเรื่องอะไรที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าความรักที่มันผ่านมาในโซเชียลเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะคะสำหรับตัวขวัญเองนะคะคือมันก็เจอกับตัวเองนี่แหละค่ะคือมีอยู่จริงนะคะแล้วก็อีกแค่ 0.0% ก็คือแบบมีเหมือนกันนะที่มาแบบเหมือนแก๊งต้มตุ๋นนะทุกคนมาหลอกมาอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะแต่คือส่วนนั้นก็ตัดออกไปนะคะนะแต่ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ขวัญเห็นหลายๆคนหรือว่าแม้กระทั่งตัวขวัญเองเนี่ยที่จนกระทั่งได้แต่งงานกันนะทุกคนแค่คุยกันผ่านทางโซเชียลเนี่ยจนได้แต่งงานจนได้มากินอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันก็มีหลายคู่นะทุกคนไม่ใช่แค่คู่ขวัญคู่เดียวนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็ อยากจะบอกทุกๆคนว่านะคะคือบางคนเนี่ยก็อาจจะเจอคู่รักจริงๆที่ผ่านมาทางโซเชียลและบางคู่เนี่ยก็อาจจะ มาแบบหลอกๆเพื่อ หวังผลประโยชน์หรือว่าคือมาแก้เหงาเฉยๆก็มีนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญจะฝากไปถึงหลายๆคนเนาะที่เจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีก็อย่าไปใส่ใจกับมันมากนะคะเพราะว่าโซเชียลมันก็คือโซเชียลเนาะมันเป็นสื่อหนึ่งที่ ไปไวมากนะทุกคน ไปไวมากแล้วก็บางทีเราก็ตามมันไม่ทันนะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ 50-50 เผื่อใจไว้บ้างนะคะนะแต่สำหรับวันนี้ที่ขวัญจะมาพูดก็คือมันมีจริงๆหรือเปล่าความรักผ่านทางโซเชียลนะคะมีนะทุกคนมีเจอแล้วก็ได้แต่งงานกันอยู่ด้วยกันมาแล้วหลายคู่โดยเฉพาะคู่ของขวัญเองเนี่ยก็คือขวัญจะบอกว่า <laughs> มันเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะทุกคนแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาไว้แล้วนะคะไม่ว่าจะเจอกันทางไหนมันก็นะมันก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีนะคะนะคือเอาง่ายๆว่าแม้ว่าจะได้เจอหน้ากันแม้ว่าจะ คุยกันทุกวันถ้ามันจะไม่ใช่คู่กันถ้ามันจะไม่ใช่ความรักที่เราจะมีให้กันจะได้แต่งงานกันหรือว่าจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้แต่งงานกันนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรานะคะไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ในอนาคต ความรักของเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันจะมาผ่านทางช่องไหนนะคะนะอาจจะมาจากเพื่อนคนรู้จักอาจจะมาจากFacebook YouTube อาจจะมาจากหลายช่องทางอะที่เราแบบเล่นอยู่อะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือไม่ก็แบบเห็นกันอยู่ทุกวันแต่ก็คือเขาแบบแอบเราแอบมองเราชอบเราแต่ก็คือเขาไม่กล้าคุยกับเราอย่างเงี้ยมันก็มีนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องระมัดระวังเนาะไม่ว่าจะผ่านทางช่องไหนก็ตามนะคะช่องทางไหนก็ตาม <laughs> โอ๊ยพูดไปก็สลับกันไปสลับกันมานะคะไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตามแต่นะคะเราเนี่ยควรระมัดระวังตัวนะคะนะคือบางทีเนี่ย อาจจะมาแบบอย่างดี เลยแหละนะอันนี้พูดถึงผ่าน มาทางโซเชียลนะคะคือแบบมาแบบบอกรักเราทุกวันทำโน่นทำนี่ทำนี้ทุกอย่างสุดท้ายก็คือแค่มาหลอกนะคะสุดท้ายก็แบบเป็นแค่พวกแบบแก๊งต้มตุ๋นอย่างนี้ก็มีนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักนะคะมันก็ มีทั้ง ข้างนอกแล้วก็ข้างในข้างนอกก็คือไม่ใช่แบบผ่านสื่อออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคะนะแต่ว่าข้างในเนี่ยก็คือแบบพวกในโซเชียลที่เราไม่เคยเห็นตัวตนจริงๆของเขาเขาอาจจะแบบเอารูปอะไรก็ได้ขึ้นปกโปรไฟล์ขึ้นแบบทำสวยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันหลอกได้ไงในโซเชียลมันหลอกได้ง่ายใช่ไหมเราก็ไม่ได้เอะใจนะคะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าแบบเจอจริงๆข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะมันก็มีทั้ง เชื่อได้และเชื่อไม่ได้นะคะเราต้อง 50-50 นะคะเราต้องแบบเผื่อไว้บ้างนะคะสำหรับใครที่แบบเจอความรักในโซเชียลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็เป็นกำลังใจให้นะคะนะสำหรับคนที่แบบเจอคนคุยผ่านทาง Facebook เอยทาง Twitter ทาง TikTok ทางอะไรก็ตามแต่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะต้อง รู้นะคะฉลาดรู้ฉลาดคิดนะคะว่าอันนี้มันเป็นยังไงช่องทางนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะนะไม่ใช่ว่าแบบหัวถลำตำตอเชื่อเขาไปหมดอะไรอย่างงี้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็ใช้ความคิด ใช้สติปัญญาที่ตัวเองมีนะคะเรียนรู้นะคะสามารถที่จะ แยกแยะให้ออกนะคะว่าอันไหนมันควรหรือว่าไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะความรักที่ผ่านมาทางโซเชียลนะคะมันก็อาจจะมีจริงๆหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะใช้ ความคิดพินิจพิจารณาดูนะคะว่ามันจะเชื่อได้ไหมจะเชื่อได้แค่ไหนนะคะนะก็ศึกษาหาความรู้ค้นคว้าความรู้ต่างๆนานามันมีอยู่ทั่วไปนะทุกคน แต่อันไหนที่มันเป็นสิ่งที่ดีเราก็เก็บมาเพื่อจะเป็นแนวทางนะคะแต่ว่าอันไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปเสพมันมากนะคะไอ้พวก ที่มันแบบ อะไรที่แบบพูดถึงเรื่องเสียหายๆนะคะนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะคะนะแต่ก็เอามาเป็นความรู้ไว้ก็ดีนะคะนะแต่ว่าไม่ต้องแบบ ไปคิดหนักกับมันตรงจุดนั้นนะคะเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะนะถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเหมือนที่เขามาคอมเมนต์ให้เราอ่านนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเราค่อยอีกอย่างนึงนะคะนะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเลยเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายไปก่อนนะคะว่าโซเชียลมันจะไม่ดีนะคะนะถ้าเราเสพมันไปในทางที่ดีมันก็ดีนะทุกคนถ้าเราเสพมันไปในทางที่แบบไม่ดีมันก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้มันออกนะคะว่าสิ่งไหนที่เราควรจะทำหรือไม่ควรทำนะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักที่มันผ่านมาทางในโซเชียลเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคู่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีมันก็จะทำให้หลายๆคู่ล้มเหลวแล้วก็มีมาเยอะแยะให้เห็นนะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อไว้50ไม่เชื่อไว้50ก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะในการที่จะเสพข่าวในการที่จะใช้สื่อตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะและนะคะถ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะตกหล่นตรงไหนหรือว่าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะบางทีขวัญก็แบบบางทีพูดไปอย่างเงี้ยคือมันลืมนะทุกคนบางทีก็แบบเขียนสคริปต์มาไว้เรียบร้อยบางทีก็แบบลืมอ่ะเข้าใจคำว่าลืม <laughs> คือแบบพูดไปหมดแล้วคือแบบเอ้าลืมตรงนี้อะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะคือแบบติชมกันเข้ามาได้นะคะคือให้จะให้ปรับปรุงตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะบางทีขวัญก็แบบพูดคือแบบบางทีมันก็เป็นความคิดของตัวเองที่แบบมันเป็นความรู้สึกอยู่ข้างในใจอยู่แล้วอะทุกคนที่แบบเคยเจอมาที่ประสบมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีขวัญก็เอาแบบความรู้ของตัวเองล้วนๆเลยนะทุกคนออกมาพูดอย่างงี้นะคะนะบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ถูกใจใครหลายๆคนหรือว่าอาจจะถูกใจใครหลายๆคนบางทีก็อาจจะกระทบกับใครหลายๆคนนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ความคิดพินิจพิจารณาในการฟังด้วยนะคะนะคือไม่ได้ขวัญก็ไม่ได้ว่าใครไม่ได้อ้างอิงใครไม่ได้แบบพูดถึงใครนะคะคือทุกอย่างที่ขวัญพูดมาเนี่ยมันเป็นความรู้เกี่ยวกับตัวของขวัญเองที่ขวัญแบบอัดอั้นตันใจคือแบบมีความรู้อยู่แล้วแต่ก็คือไม่ได้พูดไม่ได้ออกสื่ออะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าขวัญก็จะพยายามนะคะเอาความรู้ตรงนี้นะคะ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆหลายๆคนได้รู้ให้ได้มากที่สุดเนาะนะขวัญก็จะพยายามตรงจุดนี้ให้มากๆนะคะถ้าสมมติว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ โอเคนะคะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะนะคือวันนี้มาแบบไวมาก <laughs> มุมเดิมท่าเดิมนะคะผ้าคลุมเดิมนะคะนะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอเนาะมันก็อาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะที่แบบมีนิดๆหน่อยๆนะคะนะไม่ได้มากมายอะไรนะคะนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะให้ ความสนใจนะคะให้ความชอบกับคลิปวิดีโอนะคะนะถ้าเพื่อนๆเข้ามารับฟังแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะส่งข้อความเพื่อจะสอบถามส่วนตัวก็ข้อความมาได้นะคะนะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ อยู่ปากีสถานหรือว่าอยู่ประเทศไทยมีแฟนปากีสถานอะไรเงี้ยก็ add Facebook มาคุยกันได้นะคะทุกคนค่ะขวัญก็อยากมีเพื่อนเยอะๆเหมือนกันเนาะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังนะคะแล้วก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ